สวัสดีครับผมแม็กครับแล้วเราอยู่กับนี่เลยครับ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจาก BMW ครับ กับเจ้า CE02 แต่ผมจะขอเรียกง่ายๆนะว่า BMW CE02 เพื่อให้ความเข้าใจง่ายและคุ้นปากกันดีนะ แต่ว่าใครจะออกเสียงไงก็แล้วแต่นะ ถ้าอยากจะเท่หน่อยก็คุณก็เรียกมันว่า BMW CE02 ครับผมเนี่ยคือชื่อแบบ Official ภาษาอังกฤษนะ แต่คลิปนี้คุณจะได้ฟังผมเรียกมันว่า CE02 เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้า CE02 คันนี้มันมี detail และรายละเอียดอะไรน่าสนใจบ้าง ไปครับ จากที่เห็นครับว่าเจ้ารถคันนี้ออกแบบ character ได้สนุกมาก ๆ ครับ อย่างหนึ่งคือจากด้วยดีไซน์ของเจ้า BMW CE02 คันนี้เขามีแนวคิดโน้ตฮาวครับว่าจะออกแบบให้รถคันนี้คือรถที่ใช้งานในเมืองได้อย่างสนุก มันทำให้เรานึกถึงกีฬาประเภทหนึ่งครับ กับกีฬาที่เรียกว่า parkour ครับ parkour คือกีฬาอะไร คือกีฬาที่มีการปีนป่ายไปตามตึกต่างๆ จะเห็นจากพวกหนังบ้างอะไรใช่ไหมหรือว่าแถบประเทศที่ feel แบบอเมริกาใต้อะอย่างนั้นอะซึ่งนี่ถามว่าเขามีเขียนไว้เลยนะว่านี่อี parkour เนี่ยเห็นนะถ้าอ่านเนี่ย parkourer ก็ได้ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็ถูกออกแบบมาแบบเช่นนั้นครับ นั่นก็คือ คุณอยากขับขี่รถคันนี้ได้อย่างสนุก รถมี character ดูชิลๆสบายๆ แฮนด์บาร์สูงครับ รับกับตัวรถใครขับขี่ก็ได้ง่าย ๆ เอกลักษณ์อีกหนึ่งชิ้นครับคือเบาะแนวยาวชิ้นนี้ รู้สึกเหมือนอะไรไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมือน feel ของ surfboard ยังไงอย่างนั้นเลย แผ่นความยาวตรงมาตรงนี้สามารถถอดออกได้นะ เดี๋ยวจะถอดให้ดู แล้วก็ character รถนะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงที่บริเวณกลางตัวรถ 2 ก้อนด้วยกันนะ เนี่ยแน่นๆ เต็มๆล้อ 14 ด้านหน้า ขับแล้วรู้สึกมีความสนุก enjoy กับรถคันนี้มากครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าความสนุกสนานอย่างที่บอกว่าเจ้า CE02 คันนี้อย่างที่บอกมันสนุกและดีไซน์มันเท่ยังไงบ้างครับ ก็นี่อย่างที่บอกครับ ที่ผมบอกว่ารถมันออกแบบ feel สนุกสนุกจากที่ได้เห็นใน teaser นะเขาจะมีการเล่นกีฬาแบบพวกกราฟฟิตี้เป็นพวก extreme บ้างใช่ไหมหรือว่านี่เลยให้ความเท่ๆเหมือนนั่งบนไม้กระดานนะถ้าภาษาบ้านเรานะ ผมให้ feel อย่างนั้น แต่ว่าความนุ่มมันนุ่มนะ เพื่อให้เห็นภาพมันก็ feel เหมือนว่ารถบน surfboard ซึ่งแน่นอนผมไม่ได้พูดเองเองว่ามันเหมือน surfboard อย่างไร ตัวรถเองก็มีโหมดที่เรียกว่า surf ให้ดู นั่นหมายถึง character รถคันนี้มันออกแบบมาเพื่อ activity อ่ะทั้งในเมืองและนอกเมืองความสนุกสนานเป็นหลักครับ การใช้งานได้แบบ daily use ครับผม เท่ว่ะแบบไม่มีล้อติดล้อได้เลยนะไงถ้าถือด้านหน้าก็จะประมาณนี้ไง surf surf หรือที่สายแอคนี่วิ่งไปอย่างนี้ได้นะ เพื่ออะไรทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู ไม่ต้องคาดไปเลย วิธีเสียบเบาะก็กลับก็ง่ายครับ วางตรงๆเลย มาบ โอ้โห เรามาดูกันที่หน้าตาของเจ้า CE02 กันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรจะเห็นได้จากนี่ไฟเหลี่ยมทรงเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะ เท่ๆ ล้ำๆ มี 2 ก้อนเป็น Air Full LED เต็มระบบแล้วแน่นอน นี่เลยโช้ค upside down ตรงนี้แน่นๆ มาสีทองทอง BM มาอยู่แล้วล้อขนาด 14 นิ้วทั้งหน้าและหลังครับ โดยระบบเบรกหน้าเนี่ยได้ดิสเบรกแบบ ABS มาด้วยนะ แต่ด้านหลังอ่ะจะเป็นในเรื่องของระบบเบรกดิสเบรกธรรมดาครับ โดยระบบเบรกเนี่ยได้ของเจจวนมาให้นะ นี่เขามีปั๊มบอกอยู่เลยตรงนี้ จากประเทศสเปนแน่นอนว่า แล้วโดยลายดอกยางเนี่ยเป็นยางของมิชลินนะนี่ เห็นนะเป็นตัวของ City Grip แน่นอนว่ารถใช้งานในเมือง เพราะฉะนั้นในเรื่องของ การใช้งานน่าจะต้องการได้compound ที่แน่นหนานิดนึง ไม่ได้อาจจะเอาเป็น racing อะไรมากสำหรับ City Grip ตัวนี้ก็ถือว่าใส่มาอย่างพอเหมาะ และผมว่าลายมันดูดิจิตอลด้วยเออมันดูเข้ากัน นี่คิดเองนะ เขาไม่ได้บอกนะ นี่ผมคิดเอง มันก็ดูเหมาะสมกับรถคันนี้เอง แน่นอนครับล้อขนาด 14 นิ้วนี่เป็นลายอย่างนี้เลย BMW ถือว่าล้ำนะ ภาษาบ้านๆก็คือ นี่เลยล้อกระทะ ผมถามพี่ปอนมา ปอนเขาบอกว่า เฮ้ยล้ออะไรวะ นี่ผมก็พูดเลย มันก็ล้อกระทะบ้านเรานี่หว่า ใช่เลย ถ้าดูลายก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ก็รู้สึกว่าเท่ดีนะ ดีไซน์ให้มานี่ โลโก้เขาเป็นตัว เป็นเหมือนแบบว่า BMW อ่ะเป็น outstanding ออกมาเท่ๆ สีขาว ไม่ซ้ำใครเท่ๆครับ ถัดขึ้นมานี่ตรงนี้เลย ที่บริเวณ handlebar เห็นนะ สวยๆ มีการเก็บงานนะ เขาไม่ใช่ว่าแฮนเป็นตัว handlebar ตัวจริงอ่ะ เขาจะอยู่ด้านใน ตรงนี้มีการเก็บชิ้นพลาสติกขึ้นมา ครอบตัว handlebar ที่เป็นตัวเหล็กด้านในไว้ สวยนะ แต่มีโลโก้มีความแบบ เท่ๆอ่ะ เออ ประมาณนี้ เห็นนะเขาจะครอบหมดเลยตำแหน่งนี้ CE 02 มีความแบบออกแบบสไตล์แบบว่าดิจิตอลดิจิตอลนิดนึง handlebar ที่เก็บงานตรงนี้ที่บริเวณตัวกลางรถก็มีหน้าจอนะ ขนาดเล็กนะ ประมาณ 3.5 นิ้วตรงเนี้ย เป็นหน้าจอในเรื่องของบอก stat ค่าต่างๆ ซึ่งรายละเอียดอะโดยรวมมันจะค่อนข้างเรียบง่ายและน้อยลงนะ ก็คือค่า setup อะเขาจะมีง่ายๆเลยแค่เป็นเรื่องของแสงสว่าง ค่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์ค่าระบบ setting ในการเชื่อมต่อ รถคันนี้ยังเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของ BMW Motorrad ได้เช่นเคยนะ แต่ว่ารายละเอียดอาจจะเล่นลูกเล่นอาจจะน้อยลงมาหน่อย แต่ก็ดูค่าในเรื่องของค่าแบตเตอรี่ค่าการชาร์จอะไรอย่างนี้ได้ ตรงส่วนหน้าจอเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาให้มาเท่ๆเก๋ๆ เพราะจริงๆ รถมันไม่ต้องการอะไรมาก ส่วนประกับด้านซ้ายเนี่ยไฟสูงไฟต่ำเนี่ยบอกหมดเลย reverse ปุ่มตรงนี้มีมาให้ถอยหลังนะ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันทั้งหมดเมาส์อยู่ตรงนี้ปุ่มโอเคขึ้นลงแล้วก็ย้อนกลับเท่อย่างหนึ่งผมชอบในเรื่องของไฟเลี้ยวซ้ายและขวา เขาไม่ได้ออกแบบตรงๆนะ มันมีdetail ก็คือ ถ้าตอนแรกเรามาดูแล้วเรานั่งขี่เฮ้ยทำไมไฟเลี้ยวมันเบี้ยวๆวะ มันเหมือนเบี้ยวแต่ไม่มันเอียงครับมันเอียงซ้ายเพื่อรับเข้ากับมือเวลาเราขี่ได้นะเห็นไหมมันจะเข้านิ้วเลย อันนี้เขาตั้งใจเอียงนะไม่ใช่ว่ามันเบี้ยวมาตอนแรกเพราะตอนแรกผมมองว่า อ๋อมันไม่เบี้ยวมันมีองศาบอกว่าเป็นยังไงแล้วก็ด้านล่างสุดก็เป็นเรื่องของระบบแตรครับ ฟังสักนิดนึงเบาๆ โอ้โหไม่เบานะดังลั่นเลยทีเดียว แล้วบริเวณตรงกลางตรงนี้ก็มีกริปยึดมาให้นะสำหรับอุปกรณ์มือถือตรงนี้เขาให้มาเท่เลยเนี่ยบิดออกได้สำหรับต่อในมือถือแล้วก็บิด ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แปลกประหลาดอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ใครก็เข้าถึงมีหมดแล้วแหละแต่การมีมาให้ก็เท่ๆดีเหมือนกันเดี๋ยวก่อนผมหาเหลี่ยมก่อน แนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้เผื่อวางมือถือกันนะจอไงโอเคทางด้านฝั่งขวาครับนี่ก็เลยปุ่มสตาร์ทปุ่ม off run ปุ่มปลดล็อกเนี่ยตรงนี้มี hand grip มาให้ด้วยนะแต่ก็อย่างที่บอกครับว่า มาใช้ในบ้านเรานี่เป็นรถนำเข้าก็เลยมีในเรื่องของเนี่ย hand grip มาให้ผมว่าไม่น่าใช้เท่าไหร่ดูเหงื่อออกได้ว่ายังไงก็ร้อนอยู่แล้ว นี่ไงเบรกก็เลื่อนปรับระดับได้ตรงนี้แล้วก็มีปุ่มปลดล็อกแล้วก็ในเรื่องของการสั่งสตาร์ทครับก็ถือว่าเป็นความเรียบง่ายครับและนี่คือเนี่ยภาพรวมทั้งด้านบนทั้งหมดกระจกก็เป็นเช่นเดียวกับ BMW หลายรุ่นอันนี้ก็น่าจะสากลใช้กันได้ ตามมาตรฐานรู้สึกว่างานแน่นหนาตามสไตล์ BM ครับไล่มาที่บริเวณตัวกลางรถกันบ้างตัวรถนะแบนๆอย่างนี้เลย เป็นค่อนข้างที่จะแฟลตตรงๆมาตรงเนี้ยเขาจะมีบริเวณ ช่องลงรูลมมาให้เล็กๆผมว่ามองว่ามันเป็นเรื่องของดีไซน์มากกว่า เพราะว่าไม่ได้มีในเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานใดๆมาเพราะด้านใต้มันคือในเรื่องของแบตเตอรี่เดี๋ยวเปิดให้ดู แฟลตตรงนะมีโลโก้ BMW อยู่ตรงนี้แล้วก็เนี่ยไล่ slope ลงมามันก็เหมือนกับคุณจริงๆคุณจะนั่งยังไงก็ได้คุณจะนั่งอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะแล้วแต่เพราะเขาบอกให้นุ่มมานั่นหมายความว่า เป็นรถขี่สนุกสนุกอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ตายตัวอะไรที่มันจะฟิตอย่างมอเตอร์ไซค์ปกติคันนี้มันจะไม่ใช่ เท่อะ ตรงนี้มีโลโก้เป็นสติ๊กเกอร์นะ CE เห็นไหมเขาก็จะมีบอกมาเป็นค่อนข้างลักษณะเหลี่ยมแล้วก็นิดนึงก็คือ ปกติพักเท้าด้านหน้ามันก็จะถ้ามีชิ้นส่วนใกล้ๆกันใช่ไหมนี่เขาเล่นเปลือยเลย เนี่ย เป็นไง จุดยึดอย่างนี้เลยแล้วก็ วางเท้ารถมันไม่ต้องเข้าเกียร์นะแต่การดีไซน์เนี่ยผมว่าเท่มันเปลือยมันให้ความรู้สึกเหมือน feel เหมือนพวก มอเตอร์ไซค์ stunt อะนึกออกไหม เท่มานี่ก็มีรูนี่ก็มีรูถ้าเจอบ้านๆอย่างเราผมว่าลำโพงบลูทูธสักอันนะนี่วางเปิดเพลงช่ำๆ ตลกตลกขำๆครับโดยระบบขับเคลื่อนของเจ้า CE02 ครับเป็นแบบ mid-size แน่นอนว่าเครื่องยนต์ก็จะอยู่ตรงนี้เลย mid-size อยู่ตรงนี้แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพาน แต่ฝั่งนี้เขาก็ปิดงานให้สวยๆนะแต่อีกด้านมีให้ดูว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ นอกจากพักเท้าที่นั่งของคนขับขี่แล้วคนซ้อนก็เนี่ยง่ายๆขึ้นมาอย่างนี้ มันจะตายตัวพับเก็บไม่ได้นะมันจะง้างขึ้นมาอย่างนี้ทั้งคนนั่งและคนซ้อนเลย เท่ๆครับรถคันนี้ขึ้นง่ายลงง่ายพูดตรงๆเนี่ยปึ๊บปั๊บมาปึ๊บลงง่ายอย่างเงี้ยนะขับขี่ได้อย่างสบาย แล้วก็ไล่ขึ้นมาตรงนี้นี่สติ๊กเกอร์นี้เขาบอก parkour เห็นไหมก็เป็น detail ให้ feeling รถไฟฟ้าดีเหมือนกัน แล้วก็ที่จับด้านหลังครับก็เล่นเปลือยนี่เท่ๆเลยแค่มีแค่จุดยึดอย่างนี้เห็นไหม ทั้งสองด้านแข็งแรงนะแข็งแรงแข็งแรง ถามว่าแข็งแรงขนาดไหนก็แข็งแรงอ่ะไม่รู้จะเอาอะไรต้องมาเปรียบเทียบเอาไข่มาตอกหรือเปล่าคงไม่ต้องขนาดนั้น ถือว่าชิ้นงานใช้ได้และโดดเด่นไฮไลท์ครับตรงนี้เปิดเบาะให้ดูปึ๊บนี่ เปิดเบาะแล้วมันจะได้ยินเสียงกรึกหนึ่งกดตรงนี้ ถอยเลย ถอยตรงๆคุณก็จะเห็นตำแหน่งการวาง แบตเตอรี่ครับอยู่ด้านใต้2ก้อนด้วยกัน นี่เห็นไหม มีที่ลงที่รัดนะโดยความหมายคือคุณก็สามารถถอดเอาแบตเตอรี่เนี้ยออกไปชาร์จได้แยกชาร์จได้เช่นเดียวกันแต่จริงๆเขามีจุดมาให้แล้วก็อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ในเรื่องของระบบไฟตัวรถไม่เกี่ยวกันนี่นะมีถามว่าเวลาใครถามรุ่นนี้มีแบตกี่ก้อนมี2ก้อนนะครับตรงนี้นี่กดดูสถานะไฟได้ด้วยนะ เฮ้ยเท่เลย แล้วเวลาถอดออกมามันเหมือนอะไรเหมือน surfboard เดี๋ยวผมจะกดเลื่อนตรงหน้าจอให้ดูเพราะว่าในเรื่องของโหมดขับขี่เขาไม่มีโหมดคำว่า surf เท่ๆอย่างนี้เลยเป็นแผ่นๆสวยงามครับ เก็บก็ตรงๆอย่างนี้เลย ปึ๊กนี่แน่นอน แล้วมาดูกันที่ช่วงท้ายของตัวรถของเจ้า CE02 ครับก็จะได้เห็นเลยนี่เห็นนะคันนี้ก็ไฟเลี้ยวมาตรฐานของ BMW ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ครับก็น่าจะเป็นสหกรณ์เอามาจากใช้จากหลายๆตัวนะ ก็เปิดไฟลงไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟทงไฟท้ายแต่มันก็จะเท่ตรงเพราะว่าจุดยึดตรงนี้อย่างที่บอกครับว่ามันเป็น mid-size ใช่ไหมแล้วที่ด้านหลังเนี่ยที่บอกเห็นไหมสายพานไปเปลือยโชว์อย่างนี้เลยนอกเหนือจากการขับขี่อ่ะมันก็เป็นในเรื่องของดีไซน์ที่ดูแล้วรถคันนี้มันเปลือยมันเท่มัน outstanding มากยิ่งขึ้นก็เป็นความเท่อีกแบบหนึ่งนะ แล้วไม่เพียงแค่นั้นพออย่างที่บอกสายพานจังหวะเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยโช้คมันก็วางเยื้องอย่างเงี้ยถามว่าตรงเนี้ยจุดยึดเขาก็คือจะมี mark เยื้องมาจากตัวหมุดด้านท้ายของตัวรถแล้วก็มาถึงบริเวณช่วงกลางตัวรถเห็นนะ เป็นโช้คเดี่ยวนะครับเท่ๆอย่างนี้แล้วอีกหนึ่งจุดครับแน่นอนว่าคันนี้เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมจุดชาร์จอยู่ที่ไหนผมเปิดให้ดูแล้วเมื่อกี้สามารถจะถอดแบตออกไปชาร์จได้ก็จริงแต่เขามีนี่มาให้ครับเป็นไง ชุดชาร์จที่จะแถมมาให้ตรงนี้เท่ๆเลยนะเฮ้ยชุดชาร์จก็ยังมีดีไซน์นะแต่หลายแบรนด์เราจะเห็นใช่ไหมมาเป็นก้อนสีเงินๆเลย อันนี้เขามีการเก็บงานเพิ่มเติมมาให้แล้วเห็นป่ะสายไม่ระยงระยางครับเพราะว่าเก็บมาในกระเป๋าให้อย่างดี เฮ้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งการใส่ใจนะเนี่ยเห็นนะบอกแล้วบางเรื่องอะ detail เขาถือว่าแตกต่างไม่เหมือนใครวิธีชาร์จครับนี่บิดข้างตัวรถฝั่งเดียวกับโช้คนะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาป๊อกนี่มันก็จะมาที่จุด mark แล้วเปิดอย่างนี้เลย เป็นฝาพลาสติกนี่แหละง่ายๆ แล้วเขาก็จะเปิดตรงนี้ หยิบเอาที่ชาร์จใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่ง อันเนี้ยไปเสียบกับไฟบ้านปึ๊บอีกฝั่งหนึ่งครับ คุณก็มานี่เลย จะเป็นตำแหน่งเลื่อนกิ๊บอย่างนี้กดปึ๊กเห็นนะ เกลียวเปิดเขาจะแน่นนิดนึงนะ ปึ๊กออกอย่างนี้เลยเห็นนะแล้วคุณก็เสียบ เชือกมันก็จะยึดกัน ปึ๊กเรียบร้อย แค่นี้ครับ แล้วก็เอานี้ไปชาร์จไฟบ้านทั่วไปแค่นี้เอง ง่ายๆ เห็นนะ มันเท่นะ เท่นะที่เขาทำเก็บสายไฟมาเป็นในกระเป๋านั่นแหละ เพราะเวลาเดินทางแค่ไปไหนมันก็ไม่ต้องมามัด โอ้โหสายไฟมาเป็นก้อนที่เก็บก็ค่อนข้างเท่ทีเดียว และนี่ก็คือภาพรวมของเจ้า CE02 ครับว่า ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์รวมไปถึงการชาร์จของมัน ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแจ๋แหววที่เดียวไม่เหมือนใครเนาะรูปลักษณ์ดีไซน์งานประกอบดีอยู่แล้วเพราะว่านี่เป็นรถนำเข้าครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนอยากจะรู้นะครับ ว่าเจ้าคันนี้ขับขี่เป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวจะพาไปชมพร้อมๆกันครับสำหรับ BMW CE02 ครับในด้านพละกำลังครับขับเคลื่อนด้วยขุมกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซิงโครนัสครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์หรือ 15 แรงม้า ส่งแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 55 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยในเวลาเพียง 3 วินาทีเท่านั้นครับ และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โดยตัวรถครับมาพร้อมกับโหมด 3 โหมดด้วยกันนะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่ก็คือเจ้า Flow กับ Surf ครับ แล้วก็ในเรื่องของ Flash นะครับ โดย Flow เหมาะสมสำหรับการขับขี่ฝ่าการจราจรหนาแน่นในเมือง โดยความหมายก็คือ อัตราเร่งของแรงบิดอ่ะมันจะไม่ได้สูงมากนะ สามารถบิดพอเลี้ยงประคองตัวรถไปในเมืองได้อย่างสะดวกครับ และในหมวดของหมวด Surf เนี่ย เร้าใจมากยิ่งขึ้นครับ จะให้การขับขี่ที่สนุกสนานครับรถโล่งถนนโล่งนิดนึง บิดเติมคันเร่งได้อย่างเร้าใจ แต่ถ้าใครอยากเร่งเลยเอาจะอัพแบตหมดเลยอย่างเงี้ย หมวดสุดท้ายเลยครับแฟลชเร่งได้ทันใจทางตรงๆยาวๆอยากกลับบ้านแล้ว แฟนรออยู่บิดไปเลยครับ เลื่อนไปที่แฟลชบิดปูดอันเนี้ยเร้าใจแน่นอนครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ มาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 48 โวลต์ครับ ความจุ 1.96 กิโลวัตต์ครับจำนวน 2 ก้อนด้วยกันครับ โดยแบตเตอรี่นั้นครับสามารถถอดชาร์จได้ระหว่างบำรุงรักษาครับ โดยการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งครับ จะวิ่งได้ระยะทางไกลถึง 95 กิโลเมตรครับ และแบตเตอรี่สามารถชาร์จไฟเต็มจาก 0 ถึง 100%ในเวลา 210 นาที และชาร์จจาก 20%ถึง 80%ในเวลา 102 นาทีครับ โดยสายชาร์จแบบเร็วที่ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน โดยให้กำลังไฟสูงสุดถึง 1,500 วัตต์ครับผม ในเรื่องของการขับขี่ครับสำหรับผมที่ได้ลองขับขี่เจ้าคันนี้ ผมแบ่งเป็น 2 ส่วนนะ อย่างแรกคือถ้าคุณใช้งานจริงภายในเมืองครับ แฮนด์บาร์ค่อนข้างที่จะควบคุมได้ง่ายครับ position ตัวรถเบาะเป็นกึ่งแฟลตนั่งได้สบายไม่เมื่อยตูดมาก แต่ก็ไม่ได้สบายนะ เพราะฉะนั้นคุณขี่ในเมืองใช่ไหมขาคุณถึงพื้นแตะพื้นได้ 2 ระดับแน่นอน เพราะว่าพักเท้ามา2ส่วนนะ จะบอกว่าเป็นพักเท้าคนขี่หรือคนซ้อนก็ได้ อันนี้ขี่ใช้งานในเมืองได้คล่องตัวเลี้ยวทรงเลี้ยวซ้ายไม่ได้แตกต่างจากรถน้ำมันเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกได้เลย เพราะว่าเขาเรียกว่าไงการ setting ในเรื่องของอัตราลงอัตราเร่งมันทำมาค่อนข้างที่จะเนียนพอสมควร เขารู้ว่ารถไฟฟ้ามันสามารถขับขี่ได้สนุกและมี feeling เป็นยังไง พอเวลาถอนคันเร่งเนี้ย ทางหน้าจอก็จะโชว์เลยนะว่ามันมีการชาร์จกลับนิดนึง ส่วนคุณเปิดคันเร่งมันก็จะไปด้าน power เพราะฉะนั้นสำหรับ feeling ผมมองว่า BMW ทำ feeling ของรถขับขี่ไฟฟ้าได้อย่างขับขี่สนุกสมชื่อของรถคันนี้ครับ และส่วนที่ 2 ด้วยรถ character feeling ประมาณเนี้ย ผมรู้สึกว่าเราคงไม่ได้ขี่แค่ในวันที่ไปทำงานทั่วไป การขับขี่อย่างสนุกของมันก็คือ แน่นอนครับ คุณอยากขี่ในทางที่เป็นกึ่งออฟโรดนิดนึง การหนีบขาเข้าไปที่คุณย้ายขานะ จากขาที่วางที่พักเท้าของคนขับขี่ไปที่คนซ้อน ระยะสูงขึ้นมาเนี่ยเพราะเป็น handlebar มารับกับรถอยู่แล้ว พออย่างเงี้ยคุณสามารถขับขี่แล้วก็หนีบที่ตัวรถได้ไปขับขี่กึ่งออฟโรด on-road เนี่ยก็น่าจะขับขี่ได้อย่างสนุก มากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งมันก็เป็น character ของตัวรถที่ว่าซื้อไปขับขี่ได้อย่างแตกต่าง เอา character เป็นที่ตั้งประมาณนี้ครับ ส่วนในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเขาแบ่งมานะ อันนี้ผมถามจากกูรูของทาง BMW มานะ เขาบอกว่าถ้าคุณใช้งานทั่วไปเนี่ยชาร์จจาก 100%แล้วคุณขี่ประมาณไม่เกิน 65 กิโลเมตรเนี่ย ต่อเมื่อการชาร์จเต็มนะ คุณจะมาเสียบชาร์จใหม่ มันจะเข้าอยู่ที่ 100%เลย แต่ ถ้าเกิดคุณบิดแบบหมดตั้งแต่แรกคือเรียกง่ายๆว่าใช้ความเร็วสูงตั้งแต่ครั้งแรกจนหมดครั้งเดียวเนี่ย พอชาร์จใหม่อีกครั้งน่ะมันจะชาร์จเต็มเพียงแค่ 65%เท่านั้น ซึ่งระบบนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าไงมันเป็นในเรื่องของ AI ของตัวรถที่มันจับ จากตัวแบตเตอรี่เองเขาทำประมวลผลเองจากกล่องของตัวรถนะ เพราะฉะนั้นบางคนขี่บิดหมดมาเลยทำไมเสียบชาร์จ รถมันไม่ได้เต็มเพราะอ๋อมันจดจำการใช้งานเป็นหลักครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะเรียกง่ายๆว่าถ้าบ้านคุณอยู่แบบว่าใช้งานในเมืองเนี่ยไปกลับไม่เกิน 50 กิโลเมตรสำหรับผมนะก็ขี่ไปเรื่อยๆกลับบ้านมาชาร์จเนี่ยชาร์จเต็ม 100%แน่นอน แต่วันไหนว่างๆอยากขี่สนุกๆเอาไปขี่เล่นเนี่ยทางตรงยาวๆบิดเต็มหมดปลอกเนี่ยเสียบชาร์จมันก็จะได้อยู่แค่ 60% เท่านั้นนะครับผม ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นสำหรับเจ้า CE02 ที่ให้มาในรถคันนี้นะ ในเรื่องของการขับขี่ค่อนข้างที่จะ แตกต่าง ขับขี่สนุก ขับขี่เร้าใจครับ แต่ถ้าถามว่านี่คือ best in class ไหมก็คงไม่ใช่ แต่ถ้าถามว่าฐานะตลาดวันนี้สำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้า ผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขับขี่ได้อย่างแตกต่าง แล้วก็โดดเด่นครับสำหรับ CE02 คันนี้ครับ แล้วก็นี่คือภาพรวมของเจ้า BMW CE02 ครับ หรือภาษาฝรั่งคุณก็จะต้องเรียกมันว่า BMW CE02 แม่เป็นไง ได้ทั้งไทยและอังกฤษ แล้วแต่จะเรียกไงครับ เจ้าของค่าตัว 179,000 บาทครับผม โอ้โห ไม่ใช่ราคาประมูลนะ นี่คือราคาของตัวรถจริง ๆ อย่างที่บอก ตัวรถราคาค่อนข้างที่จะสูง สูงไหมถามว่าแบ่งในตลาดวันนี้เลยอ่ะถ้าไม่นับหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ แบรนด์นะ มองว่าราคาสูง สอบถามมาครับจากทางกลุ่มลูกค้าที่ใช้เองนะ วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าด้วย rate ราคาขนาดนี้ ระยะทางในเรื่องของการขับขี่อาจจะไม่ได้สูงมาก ดังนั้นรถคันนี้นะวันนี้นะ อาจจะเป็นแค่ gadget ที่จอดอยู่ตามบ้านหรูๆหรือว่าคุณมีตังค์มากพอ อยากจะซื้อมันไว้ขับขี่กับซื้อกับข้าว ขี่ในซอย ไปเซเว่นหรือขับไปอวดเพื่อนๆตามร้านกาแฟที่ใกล้ๆบ้านนะคันนี้ก็น่าจะเหมาะครับ แต่ถ้าถามว่าซื้อสำหรับการใช้งานจริงนะ วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าคุณไหวมันก็เท่มันก็แตกต่าง อย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่เรื่องของรถไฟฟ้าเอามาเพื่อจะไม่ใช้น้ำมัน แต่มันคือรถที่ขับขี่ได้อย่างสนุกในตัวของมันเอง แล้วก็ดีไซน์รูปลักษณ์ต่างๆ นี่คือการออกแบบอย่าง outstanding ที่ไม่เหมือนใครครับ ถ้าคุณสนใจก็ คุณเป็นเจ้าของมันได้ ถ้าคุณชอบจริงๆนะ แต่ถ้าถามว่านะวันนี้คงอาจจะไม่ใช่ เราอาจจะต้องรอคอยอนาคตกันสักนิดครับว่าคันนี้ถ้านำเข้ามาประกอบที่บ้านเราราคา rate ราคาอาจจะลง dump ลงกว่านี้หรือเปล่า เราอาจจะได้จับต้องมันง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าถามผมว่าถ้าเป็นพนักงานทั่วไปออฟฟิศเงินเดือนทั่วไปเนี่ยอาจจะได้แค่สัมผัสได้แค่มอง มันเป็นอีกหนึ่งคันที่เท่ครับ ก็เหมือนกับที่เรานำมาให้รีวิวให้ดูวันนี้ครับ ถามผมผมชอบไหมผมชอบมันมากเลยนะ ดีไซน์รูปร่างความเท่การขับขี่ได้ feeling ดีสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นเจ้าของนะวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็คงได้แต่มองนะครับ ก็เหมือนอย่างที่นำมาให้ดูวันนี้ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ คุณชอบเจ้าคันนี้ หรือคุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเจ้าคันนี้ พิมพ์สอบถามไว้ได้ ถ้าเกิดผมหาคำตอบได้เดี๋ยวจะมาพิมพ์ตอบนะ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ วันนี้ผมแม็กอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ แดดส่องอีกแล้ว ที่จริงมันก็ส่องตั้งแต่เริ่มคลิปแล้วนะ ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ โอ้ยเท่จริง